เอาละครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอส Lane ทู PALMGOD CH นะครับสวัสดีครับผมปาล์ม PALMGOD CH วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นหนึ่ง อี พี สาม กันต่อนั่นเองนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึงนะฮะมันรู้สึกแหลกๆกระตุกกระตุกนิดนึงนะโอเคตอนนี้น่าจะลื่นขึ้นพอสมควรโอเคมาเรามาอัดกันต่อเลยนะฮะจาก อี พี ที่แล้วที่ผมห่างหายไปประมาณวันสองวันนะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมอัดไปเป็นคลิปที่ผมร้องเพลงนะฮะใครยังไม่ไปดูก็อย่าลืมนะฮะไปกดดูด้วยนะฮะคลิปนั้นผมลงทุนมากเลยผมลงทุนเอ่อเปิดหน้าตัวเองไว้เลยนะผมลงทุนเปิดหน้าจริงๆของผมไว้เลยนะเปิดหน้าตัวเองจริงๆเป็นประกันไว้เลยนะครับผม อย่าลืมนะไปดูให้ด้วยนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันต่อกันเลยนะฮะเป็น Minecraft เอ่อ map เอ่อ เอส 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 Lane ทู PALMGOD ซีซั่นหนึ่ง Survival นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะฮะ ผมยังไม่มีขนแกะนะผมแกะก่อนเลยตัวหนึ่ง แล้วผมมีแกะขนแกะประมาณกี่อันแล้ว เดี๋ยวสองอันอ๋อลืมบอกไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมจะให้ทุกคนนะไปติดตามเด็กในสังกัดผมด้วยนะฮะช่องแรกนะครับผมช่องม่อนคุง ซี เอช นะฮะไปติดตามให้น้องเขาด้วยนะฮะและผมก็อาจจะไปแวะเวียนไป collab กับน้องเขาคนนั้นบ่อยๆนะครับเพราะว่าน้องคนนั้นเออเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะ น้องน้องคนนั้นเขาก็เลยต้องให้ผมมาพากย์ให้แทนอาจจะไปเจอผมในนั้นก็ได้นะฮะแล้วก็ช่องของของน้องผมอีกคนนึงนะฮะคือช่องของเอ่อซิมเบิง Channel นะเป็นช่องที่เคยทำมาแล้วเนาะตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทันมีมีแผนที่จะทำผมไม่รู้ว่าน้องคนนั้นน่ะเขาจะทำต่ออีกหรือเปล่านะฮะ กระตุก ทำไมกระตุกจัง ไม่รู้ว่ากระตุก ไอ้ มาละ เลย ผมสู้ได้ละเพราะว่า มันไม่มีของที่แบบดีๆอย่างเช่นหนึ่ง โล่ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะเหมือนผมว่าผม craft โล่มาแล้วนี่ เหมือนว่าผม craft โล่ไปแล้ว หรือว่ามันอยู่ตอนนี้เตาเผาวะ จริงด้วยผมว่าผมลืม craft โล่อืมเยี่ยมผมลืม craft โล่ทุกคน craft โล่ก่อน มาครับชิล เราได้ชิลแล้วตอนนี้เราเอาชิลมาใส่ เอาไว้นะฮะ เอามาใส่ไว้นะฮะ เราก็จะมาทำการไปเอ่อตบ ไปลงเหมืองกันโอ้แหลก แหลกจัง ร้อน เปิดเปิดประตูก่อนนะฮะร้อน เออดีขึ้น มาเปิดระบายอากาศหน่อยสิ แหลกๆหน่อยนะตอนนี้เพราะว่ามันอุณหภูมิตอนนี้เครื่องของผมมันอยู่ที่ประมาณที่สี่สิบองศาอะประมาณสี่สิบสามองศานะโอ้ยร้อนมากเลยผมจะอัดเพียงแค่ห้านาทีพอนะเพราะว่า ผมว่าผมจะอัดสั้นๆไว้เพราะว่าช่วงนี้มันคือช่วงอากาศร้อน มันไม่เหมือนช่วงตอนแต่ก่อน ช่วงตอนแต่ก่อนมันเป็นอากาศเย็นไง เพราะว่าอยู่เนี่ยมันไม่ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันมันอยู่แถวแบบที่ทำงานผมไง มันก็เลยแบบไม่ไม่มีแบบพัดลม มีพัดลมอยู่แต่ผมไม่ได้ไปยืนเป่าเพราะว่า แต่มันก็เย็นแล้วล่ะมันก็ แถวบ้านผมมันก็หกโมงแล้วล่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะไป ทุบเอ่อตัดไม้ดีกว่าไปตัดไม้ไปตัดไปไปทุบวัวทุบหมูทุบไก่ทุบแกะ ทุบแกะมาทำเป็นเอ่อ เป็นอันนั้นนะ แมวป่า สองนาทีสี่สิบแล้วตอนนี้ อัดนานไม่ได้เพราะว่ามันแหลก ค่อนข้างแหลก วัวน้อยไม่ตบดีกว่าไม่ดับอะไร แต่จะตบแกะต่างหากเฮ้ยไปไหนเจอเอ็กซ์คาลิเบอร์ไป ครั้งเดียวฮะ one shot ฮะได้แล้วฮะ เสร็จแล้วฮะทุกคน สำหรับขนแกะสามอัน เปิดมาใส่เอามารวมกันนะฮะเป็นจะขนแกะหนึ่งอันนะฮะ ไม่ใช่ ขนแกะหนึ่งอัน มาละฮะเตียงอันนี้ เป็นเตียงของผมเพราะว่าผมว่าผมขยายสถานที่ดีกว่า เพราะรู้สึกตรงนี้มันแคบไปหน่อยนะ ที่ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะ มันผมว่า ผมว่าผม โอเค ได้ละ แปะไว้โอเคนี่แหละเสร็จแล้วเป็นทางห้องนอนผมห้องนอนผมสไตล์เรียบเรียบง่ายในถ้ำนะฮะ ก็จะปิดไปแล้วนะเพราะว่าเครื่องร้อนแล้วตอนนี้ประมาณสี่สิบหกองศาละสี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ละสี่สิบสามก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอ่ากดไลค์ก็ได้กดแชร์ก็ได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะกดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณดูบนแพลตฟอร์มสาธารณะนะฮะอย่างเช่น Facebook เอ่อ TikTok แล้วก็ Instagram นะฮะอย่าลืมนะฮะโพสลงไปด้วยนะให้เพื่อนของคุณเห็นนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมนะฮะไปฝากไปติดตามช่องผมด้วยนะฮะช่อง PALMGOD S ช่อง เอส เอส Lane ทู PALMGOD CH ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกสองช่องนะฮะก็คือ พ่อคุง ซี เอช แล้วก็ซิมบึง Channel นะฮะไปติดตามให้น้องผมด้วยนะฮะทั้งสองคน นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับอัดแค่นี้แหละพอละเพราะว่าเครื่องร้อนบ๊ายบายเจอกัน